ถ้าให้ชาวสวนยางไปเลี้ยงเลี้ยงไหมครับ น่ารักนะครับ งูอย่างเนี่ย แน่ใจ โห <coughs> มันอยู่ยังสิโดนเราบ่ เออ กลับมาคือเก่า แม่มันสิมาไข่บ่เฮ้ย งูอย่างน้อยวะ มันแต่ฮักตัว มาเบิ่งใกล้ๆครับ ว่างูอย่าง แล้วก็ ตะกะเดียมเหมือนกันนะครับ อืมแปลกเนาะ อันมื้อเช้าก็เคลียร์ออกไปแล้ว กลับมาอยู่หม่องเก่า นี่ครับ ฝนตกงูก็ออกจังซี่นะครับ ก็บ่ถึงกับน่ากลัวหรอกครับแต่ว่าคิดว่า อ้อ มีเห็บมากินนำพ่อเห็นมีเห็บมากินมัน เห็บมากินหางมันอ่ะ เห็บ เห็บหมา เห็บหมามากินมันเนี่ย อันนี้เห็บ บ่ อ้าวงูก็มีเห็บ อ่ะดูใกล้ๆครับ ผมพยายามจะเข้าใกล้ที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คือเห็บ เห็บงู เห็บงูนะครับเนี่ย อืมดูลำตัว อ่ากรีดยางอยู่ก็ ระวังนิดนึงนะครับตัว คล้ายๆกับต้นไม้เลยครับต้นยางพาราเลยครับสีก็เหมือนกัน นะครับโอ้ ตัวนี้ก็ คิดว่าคงไม่มีพิษนะครับ ว่าช้าเหลือเกินนะครับเชื่องช้านะครับ ดูดูดู ให้ดูใกล้ๆนะครับพยายามจะใกล้ที่สุดแล้วนะครับ ก็ไม่น่ากลัวหรอกครับไม่ใช่งูว่าชินแล้วนะครับเจอบ่อยเจอบ่อยมาก สำหรับใครที่ยังไม่ชินเนี่ย ก็ก็อย่าไปตกใจวิ่งนะครับ ยืนอยู่ดูนิ่งๆแบบนี้นะครับ นิ่งไว้ดีที่สุดเพราะว่างูเขาสัมผัสได้ เฉพาะการสั่นสะเทือนนะครับ การได้ยิน เขาไม่ได้ยินหรอกครับเพราะว่าเขาไม่มีหูนะครับ อ่าผมจะ เอาให้ดูใกล้ๆนะครับมีหูไหม ครับไม่มีนะครับ ไม่มีนะ มีหูนะครับ เขามีแต่ การรับรู้เท่านั้นนะครับงู โอเคนะครับสวยมากเลยครับงูตัวนี้